สวัสดีสมาชิกนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อทิตาคลินิกสาขาปิ่นเกล้าค่ะ แนะนำคุณหมอใหม่นะคะ
ครับ สวัสดีครับ หมอซันนี่นะครับ จะมาประจำที่อทิตาคลินิกสาขาปิ่นเกล้าวันอังคารนะครับ
ใครอยากสวยต้องแวะมานะคะ เรามีของแถมพิเศษ แล้วก็มีส่วนลดพิเศษ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เรามีโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็คุณหมอเก่งมากเลยนะคะ วันนี้เรามาแนะนำนะคะ คุณหมอใหม่นะคะ ประจำสาขาปิ่นเกล้าของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เราแถมฟรีนะคะ หน้าใสด้วย แล้วก็ใครที่สะดวกมาเป็นเคสรีวิวของคุณหมอซันนี่นะคะ หมอมีของแถมเพิ่มให้ด้วย อยากได้ของแถมพิเศษเป็นอะไรขอคุณหมอเองได้เลย คุณหมอใจดีเวอร์ทำสวยด้วยนะคะ แล้วก็มือเบามาก คุณหมอถนัดทำอะไรบ้างคะบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อย
ปกติที่ เป็นถนัดของหมอเลยก็จะเป็นเคสฟิลเลอร์นะครับร้อยไหมแล้วก็โบท็อกซ์ปรับรูปหน้านะครับ
สรุปเก่งทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> เห็นไหมคะว่าฟิลเลอร์เราเนี่ยระดับมือโปรแน่นอนนะคะ แล้วก็รางวัลการันตีเนี่ยมากมายเลย ใครอยากได้ฉีดฟิลเลอร์สวยๆแบบไหน มาที่สาขาปิ่นเกล้าเลยวันนี้นะคะ ทุกๆวันอังคารนะคะ จะพบกับคุณหมอซันนี่เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีรีวิวไลฟ์สดแนะนำหมอใหม่ของเราประจำนะคะ แล้วก็อยากจะให้ดูผลงาน แล้วก็ใครที่สนใจเป็นเคสรีวิวของเราเนี่ยแจ้งคุณหมอก่อนรับบริการแจ้งที่พนักงานหน้าเคาน์เตอร์เลย หมอมีส่วนลดพิเศษให้ แล้วก็มีของแถมพิเศษให้กับเพื่อนๆที่สนใจเป็นเคสรีวิวด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะเจอกับหมอนุ่นนะคะ ที่สาขาสยามอังคารกับพุธนะคะ แล้วก็คุณหมอซันนี่นะคะ จะประจำทุกๆวันอังคาร แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาแนะนำหมอใหม่ ตอนนี้เรามีทีมแพทย์ท่านใหม่ๆเข้ามาร่วมงานกับอทิตาคลินิกมากมายเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีฝีมือด้วย เก่งด้วย มือเบาทำสวยใจดีออกแบบดีไซน์สวยด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนนะครับ รับประกันการันตีถ้าไม่สวยนี่ไม่ให้กลับบ้านนะครับ ที่อทิตาคลินิกนะครับ
เห็นไหมคะคอนเซปต์เดียวกันทุกคนนะคะ หมอของเราเก่งทุกคนนะคะ ก็ฝากสมาชิกนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เรามีของแถมให้ มาให้คุณหมอรีวิว เรามีของแถมให้ด้วยนะคะ อยากรีวิวแบบไหนรีวิวก่อนหลังรีวิวภาพวิดีโอ หรือว่ารีวิวความประทับใจ เรามีของแถมให้นะคะ แล้วก็ร้อยไหมโบท็อกฟิลเลอร์คุณหมอเก่งมากชำนาญมาก ไม่สวยไม่ให้กลับบ้านเห็นไหมคะคุณหมอบอก เราก็จะทำวนไปวนมาไม่ให้กลับบ้านนะคะ <laughs> ใครที่อยากเข้ามาปรับรูปหน้านะคะ วันนี้นะคะ ก็เจอคุณหมอซันนี่ที่สาขาปิ่นเกล้าได้เลยนะคะ แล้วก็เจอหมอที่สาขาสยามวันนี้ลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับ สวัสดีครับ